ตอนนี้คนก็เริ่มออกเดินทางข้ามพื้นที่ข้ามจังหวัดกันค่อนข้างเยอะแล้วด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะย้อนกลับไปวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นวันสำคัญเกี่ยวกับต้นไม้นะฮะท่านผู้ชมฮะเขาเรียกว่า วันรักต้นไม้ประจำปีของชาตินะครับซึ่งหลายๆจังหวัดก็จัดกิจกรรมการเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้การรักษาต้นไม้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูที่เชียงใหม่ครับสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งเชียงใหม่เขาก็เลยจัดกิจกรรมเนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาตินะครับไปบำรุงรักษาต้นไม้ที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
และนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงเนี่ยปลูกขึ้นตามโครงการรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อฟื้นฟูป่าและเพิ่มพื้นที่สีเขียว เมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมปีก่อนนะฮะในปี หกสาม ปี หกสามเนี่ยเขาไปปลูกกันแต่ว่าเมื่อวันพฤหัสเขาไปฟื้นฟูไปดูแลรักษานะครับก็อยู่ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งนายกมลนวลใยผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งเชียงใหม่ นายอิสระสิริสายญาติผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่พร้อมผู้เข้าร่วมกิจกรรมหนึ่งร้อยคนนะครับก็ได้ร่วมบำรุงต้นไม้ในบริเวณพื้นที่โครงการประมาณสามสิบไร่ครับมอบกล้ายางนามงคลหนึ่งร้อยปีที่ได้เก็บเมล็ดมาจากวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่นะครับให้กับคนที่ไปร่วมกิจกรรมเพื่อจะได้นำเมล็ดพันธุ์เนี่ยไปปลูกต่อในพื้นที่ส่วนตัวจะได้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตต่อไปด้วยครับ